สวัสดีครับ ตอนนี้มีกิจกรรมเติมหนึ่งคูปองแล้วก็ได้สกินเลย คือเหมือนสกินฟรี เราเติมไปแค่หนึ่งคูปอง เข้าไปทำภารกิจนะ แต่จริงๆต่ำสุดในเกมมันจะเป็นเก้าคูปอง แล้วก็เติมเก้าคูปองไป โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย กดปิดหน้านี้ไปก่อน มันก็จะให้รับได้เลย มาไวเคลมไว สกินสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ฮายาเตะนี่สวยสุดแต่ผมมีแล้ว สวยหมดเลย อันไหนก็ได้ ใครที่ยังไม่มี นี่ล็อกซี่ คีร่า โอมา ฮายาเตะ แล้วก็ซาต้า สวยหมดเลย เอาตัวที่คุณเล่นละกัน ผมโอมาดีกว่า มาไว้เล่นโลมนะ ไป
My blood tingles in anticipation!
โอเค สวยงามตามท้องเรื่อง สกินฟรี เพียงแค่เติมไปเก้าคูปอง ไม่ได้เสียอะไรเลยนะ เติมไปแค่เก้าคูปอง เราไปดูสกินกัน โอมาผมไม่เคยเล่นเลยอ่ะ เดี๋ยว
I live to fight!
น่าจะได้ลองเล่นแหละ เอามาเล่น โรมมิ่ง โรมมิ่ง
My blood tingles in anticipation!
เป็นโอมาฟิตเนสนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปลองดูฮีโร่ในเกมกัน Let's go มาแวว เอฟเฟกต์ buff ไม่มีนะ อันนี้ผมเป็น เอฟเฟกต์ที่ใส่ไว้ มันไม่มี เอฟเฟกต์ สกินอะไร เอ้ย สกิลอะไรเลยนะ มันจะเป็นเหมือนเดิมหมด
My three loves are ale, battle, and kittens!
เอา cooldown ออกกัน
Up and up!
โอมาก็พอเล่นได้นะ แต่แรงสูงๆน่าจะเล่นยากหน่อย แรงสูงมันไว
Petrify! Always forward, never back! Ha!
มันก็โหดอยู่นะเนี่ย มันเคยเห็น เอาไปแข่งโปรลีกเลยนะ
Up and up!
First blood.
Lead me to the front!
โอเค คลิปนี้ก็
K O!
รีวิวแบบไวๆแล้วกัน แต่ถ้าสตาร์ทมันสวยดีนะ ถ้าสองอะ
Away, away! Into the fray!
ถ้ามีสกินสวยๆมานี่น่าซื้ออยู่นะ โอเค คลิปนี้ก็พอแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย